กราบสวัสดีกัลยาณมิตรที่กำลังรับฟังทุกท่านครับขอต้อนรับคุณผู้ฟังเข้าสู่ช่องชุติเดชโหราศาสตร์ในรายการพยากรณ์ดวงรายเดือนก่อนเข้าเนื้อหาอย่าลืมช่วยกดปุ่มติดตามกดไลค์และกดรูปกระดิ่งข้างล่างคลิปนี้ให้ด้วยนะครับเพื่อรับความเป็นสิริมงคลความร่ำรวยความโชคดีมีโชคลาภให้กับท่านและคนที่ท่านรักครับ และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องชุติเดชโหราศาสตร์ในการทำคลิปพยากรณ์ดูดวงให้กับท่านผู้ฟังต่อไปครับเมื่อท่านพร้อมแล้วขอเชิญรับฟังเนื้อหาสาระดีๆในคลิปพร้อมกันได้เลยครับ
กราบสวัสดีกัลยาณมิตรที่รักทุกท่านนะครับ ช่องชุติเดชโหราศาสตร์ครับพยากรณ์ดวงรายเดือนนะครับเดือนกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเดือนแห่งความรักนะครับต้อง ขอให้ทุกท่านมีความสุขกันด้วยนะครับ ในเดือนนี้ก็มีดาวที่เกี่ยวข้องแล้วก็ย้ายราศีอยู่สี่ดวงหลักๆนะครับ ช่วงวันที่ห้ากุมภาพันธ์ครับดาวพระอังคารย้ายนะครับมายกสถิตเป็น ตำแหน่งอุดแล้วก็รอเป็นมหาอุดแล้วนะครับดาวจะให้คุณสูงที่สุดในรอบปีจะมีเรื่องดีๆเรื่องมหามงคลสำหรับ ราศีใดนั้นเดี๋ยวเราไปฟังกันนะครับ ต่อมาวันที่สิบสามกุมภาพันธ์นะครับ มีดาวพระอาทิตย์แล้วก็ดาวพระศุกร์ย้าย ในวันเดียวกันเลยนะครับ แต่พระอาทิตย์เนี่ยย้ายมาแล้วอ่อนกำลังครับมีเรื่องที่ต้องย้ำเตือนหรือว่าเฝ้าระวังสำหรับราศีใดบ้างเราก็ไปฟังกันได้นะครับแล้วก็ดาวพระศุกร์ย้ายยังเป็นเทวีโชคอยู่ยังส่งเสริมคุณอยู่นะครับในเรื่องใดเดี๋ยวก็ไปฟังกันนะครับ ต่อมาวันแห่งความรักนะครับวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์มีดาวพระพุธย้ายนะครับย้ายมาแล้วเข้มแข็งขึ้นที่เรียกว่าดวงเทวีโชคนะครับ ก็มีเรื่องดีๆนะครับเรื่องมงคลสำหรับสิบสองราศีเรื่องใดนั้นเดี๋ยวไปฟังกันอีกครั้งนะครับ แล้วก็ทางนี้ก็ในเดือนนี้ครับต้องบอกว่าขอบคุณทุกแรง ผลักดันแรงใจทุกท่านนะครับที่กดไลค์กดติดตามกดแชร์แล้วก็ ขอบพระคุณงามๆเลยครับสำหรับท่านใดที่ ช่วยเป็นค่าน้ำชากาแฟนะครับกด Super Thanks ให้นะครับ ถือว่ามีแรงใจเพิ่มเติมขึ้นอีกเยอะเลยนะครับในการทำคลิปพยากรณ์ให้กับท่านผู้ฟังต่อไปยาวๆไปเลยนะครับ ส่วนการพยากรณ์สำหรับสิบสองลัคนาราศีแต่ละราศีนั้นเดี๋ยวเราไปฟังกันเลยนะครับ ลัคนาราศีพิจิกครับหรือว่าท่านใดไม่ทราบลัคนาสถิตหรือเวลาเกิดที่แน่นอนนะครับให้ดูช่วงวันเกิดนะครับผู้ที่เกิดราศีพิจิกคือผู้ที่เกิดช่วงวันที่สิบหกพฤศจิกายนถึงวันที่สิบห้าธันวาคมโดยประมาณครับ ก่อนเข้าเนื้อหาครับขอเชิญชวนชาวลัคนาราศีพิจิก พิมพ์คอมเมนต์ก่อนนะครับเป็นดาววาสนาของท่านเองครับดาวพระอังคาร ตัวแทนเลขดาวคือเลขสามนะครับพิมพ์เลขสามรัวๆเก้าตัวครับ เลขเก้าคือดาวพระเกตนะครับดาวบุญใหญ่สิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มภัยความโชคดีและความมีโชคลาภนะครับ เลขสามรัวๆเก้าตัวนะครับแล้วก็ท่านต้องการพรสิ่งใดอันประเสริฐก็พิมพ์คอมเมนต์เพิ่มเติมเข้ามาเลยครับขอให้ทุกท่านสุขสมหวังทุกเรื่องทุกประการที่ท่านพิมพ์เข้ามาครับ คลิปนี้พยากรณ์วาสนาการงานการเงิน ความรักและดวงโชคลาภครับ ดูที่ดาววาสนากันก่อนนะครับ ชาวลัคนาราศีพิจิกครับ คุณมีดาวพระอังคารนะครับเป็นดาวเจ้าเรือนวาสนา ในเดือนนี้ก็มีการย้ายราศีอยู่หนึ่งครั้งนะครับ โดยช่วงต้นในช่วงที่หนึ่งถึงสี่ กุมภาพันธ์นะครับ ดาวยังคงต่อเนื่องจากช่วง เดือนมกราคมที่ผ่านมา วาสนาดีนะครับเรียกว่าดวงอุจจาวิราชอยู่ที่เรื่องการเงินการหารายได้ถือว่าวาสนาดีเด่นมากๆนะครับ เรื่องของการเงินสภาพคล่องช่วงนี้ดีมากๆ แล้วก็มองว่า เกณฑ์ช่วงนี้รู้สึกว่าจะ มีรายได้ที่มากขึ้น บางครั้งอาจจะเป็น โรคเรียกว่าโชคลาภนะฮะโชคลาภทางด้านการเงินถือว่าดีมากนะครับ แล้วก็ช่วงต้นเดือนนะครับ ดาว พระพุธเนี่ยเจ้าเรือนมรณะนะมาตกอยู่ที่เรือนการสังคมนะครับช่วงนี้ยังไงซะก็จะมีรายจ่ายเพิ่มเติมเกี่ยวกับภาษีสังคมอยู่บ้างนะครับรวมทั้งเรื่องของการสื่อสารครับพูดคุยกันให้ดีกับคนในบ้านช่วงต้นเดือนเนี่ยอาจจะหวังดีแต่พูดไวไปอาจจะผิดใจเข้าใจกันผิดนะครับรวมทั้งหมายถึงการเดินทางไกลด้วยนะครับควรเลี่ยงการเดินทางไกลในช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบสาม กุมภาพันธ์ครับอุปสรรคจะเยอะรวมทั้งระมัดระวังต้องไม่ประมาทนะครับการเดินทางไกลข้ามเขตข้ามจังหวัดนะครับอาจจะ ต้องรักษากฎวินัยจราจรให้ดีครับท่านจะได้เดินทางปลอดภัยนะครับ แล้วก็ต่อมาวันที่ห้ากุมภาพันธ์นะครับดาว วาสนาคุณจะย้ายราศีอีกครั้งนะครับดาวพระอังคารยกย้ายราศีมาครองอุดนะรอขึ้นเป็นมหาอุดนะครับ เราอยู่ที่เรือนการสังคมครับถือว่าดีขึ้นนะครับช่วงนี้ ครึ่งเดือนแรกช่วงต้นเดือนแรกในเรื่องของการเงินเด่นแต่ช่วงวันที่ห้าจนถึงสิ้นเดือนนะต้องบอกว่าวาสนาดีเด่นเรื่องของการสื่อสารครับวาจาเรียกทรัพย์นะครับเจรจาขาคล่องนะรวมทั้งการเดินทางก็มักจะแคล้วคลาดปลอดภัยมีโชคความสำเร็จทางด้านการเดินทางนะครับแล้วก็ เรื่องของ การงานด้วยนะครับมักมีคนนิยมชมชอบนะครับ เรื่องที่ดีก็มีอยู่แล้วแล้วก็เรื่อง ยังไงซะก็เรื่องเงินก็ตามมาอยู่นะครับเพราะว่าดาวพระศุกร์ย้ายอีกครั้งสิบสามกุมภาพันธ์เนี่ย จะมีรายจ่ายภาษีสังคมที่มากขึ้นด้วยนะครับก็ต้องวางแผนให้ดีนะครับเดี๋ยวไปพยากรณ์ต่อที่ดวงการเงินอีกครั้งนะครับ แล้วก็สิบสี่กุมภาพันธ์เป็นต้นไปถึงสิ้นเดือนเช่นเดียวกันนะครับช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยดาวพระพุธเนี่ยมาตกอยู่ที่เรือนพันธุครับ ก็ชัดเจนครับต้องดูแลตรวจตาให้ดีครับช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยมีเกณฑ์ต้องได้ซ่อมแซมนะซ่อมแซมบ้านซ่อมแซมที่พักอาศัยหรือระมัดระวังความปลอดภัยนะครับปิด ให้รั้วรอบขอบชิดครับระมัดระวังของสูญหายในบ้านรวมทั้งพันธุหมายถึงยวดยานพาหนะด้วยนะครับตรวจตาให้ดีอาจต้องซ่อมได้แซมรถลานะครับจะได้เดินทางปลอดภัยครับ รวมทั้งในช่วงครึ่งเดือนหลังเนี่ยอาจจะไม่เหมาะนะครับสำหรับการหาฤกษ์งามยามดีในการออกรถลาไม่เหมาะกับดวงชะตาคุณนะครับหรือว่าเรื่องของบ้านที่พักอาศัยด้วยนะครับ ดวงการงาน ชาวลัคนาราศีพิจิกครับคุณมีดาวพระอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนกรรมะเรื่องของการงานอาชีพแล้วก็หน้าที่ครับซึ่งเดือนนี้ก็ย้ายราศีอยู่หนึ่งครั้งนะครับแบ่งเป็นสองช่วงครับช่วงที่หนึ่งถึงสิบสามกุมภาพันธ์นะครับช่วงนี้ดาว เจ้าเรือนการงานก็ยังครองมาตรฐานจุลจักรนะครับอยู่ที่เรือนการสังคมช่วงนี้การงานโดยรวมยังไหลลื่นครับยังต่อเนื่องจากช่วงปลายเดือนที่แล้วนะครับ ท่านใดทำงานประจำงานบริษัทอาจจะมีโอกาสได้เดินทางระยะใกล้ๆนะบางท่านได้รู้จักกับคนมากขึ้นสื่อสารกับเพื่อนร่วมงานมากขึ้นนะครับแล้วก็การทำงานก็จะราบรื่นบางท่านได้รับงานพิเศษนะครับจากหัวหน้าเจ้านายเพิ่มขึ้นด้วยนะครับเป็นกำลังใจให้นะครับ ส่วนชาวลัคนาราศีพิจิกช่วงครึ่งเดือนแรกนะท่านที่ เป็นเจ้าของกิจการร้านค้านะช่วงนี้บอกว่าลูกค้าเข้ามาเยอะนะครับโดยเฉพาะกลุ่มของลูกค้าจรหรือว่าลูกค้ารายใหม่ๆนะครับลองเอาใจเขาดูนะครับจัดโปรโมชั่นนะซื้อของคุณมากขึ้นด้วยนะครับ แล้วก็ช่วงครึ่งเดือนแรกนะครับดาว ช่วงนี้นะครับดาวพระพุธนะครับก็ยังจรอยู่เรื่องการสังคมด้วยคุณก็มัก ได้รับการช่วยเหลือนะครับจากเพื่อนร่วมงานนะครับ และนำพาซึ่งโชคลาภ การทำงานอาจจะหมายถึงการเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งด้วยนะครับบางท่านได้สิทธิพิเศษนะครับ ของกำนันสินน้ำใจช่วงครึ่งเดือนแรกถือว่ามีนะครับ ส่วนชาวลัคนาราศีพิจิกท่านที่ค้าขายก็หมายถึง ลูกค้าอุดหนุนรายได้พิเศษเรื่องของคำสั่งซื้อใหญ่ก็มีเข้ามาครับ ต่อมาครับใน วันที่ สิบสาม กุมภาพันธ์เป็นต้นไปนะครับดาวพระอาทิตย์ย้ายราศีอีกครั้งนะครับมีผลวันที่ สิบสี่ นะครับพระอาทิตย์จรมาเป็นประนะตกอยู่ที่เรือนพันธุคือเจ้าเรือนการงานจะอ่อนแอลงนะครับในช่วงครึ่งเดือนหลังนะต้องบอกอย่างนี้ แต่ก็ถือว่าไม่มากเท่าไหร่แต่ถือว่าหย่อนกำลังกว่าช่วงครึ่งเดือนแรกนั่นแหละครับการทำงานขอความชัดเจนนะครับขอให้คุณขยันให้เต็มที่ขอความหนักแน่น ในการทำงานต้อง สื่อสารให้ชัดเจนนะครับประสานงานให้เรียบร้อยแล้วก็ต้องแสดงตัวแสดงตนนะครับหลักฐานให้ดีครับเพราะว่าดาวเป็นประแปลว่าเป็นของผู้อื่นบางครั้งเป็นการสร้างผลงานแล้วคนอื่นได้ดีประมาณนี้นะครับถูกแย่งชิงผลงานไปแย่งซีนไปก็มี หรือว่าช่วงนี้เรียกว่าการเสนอโปรเจกต์โครงการต่างๆคุณมักจะถูกชะลอนะถูก เอ่อ เรียกว่า ได้แก้ไขปรับปรุงอยู่ตลอดนะคือมันไม่ค่อยราบรื่นเหมือนช่วงครึ่งเดือนแรกนั่นแหละครับ แล้วก็ตกอยู่ที่เรือนพันธุด้วยนะครับต้องมองเช่นนี้มีเกณฑ์โยกย้ายเปลี่ยนแปลงงานแล้วมันอาจจะไม่ถูกใจเราบ้างนะบางท่านได้งาน เพิ่มเติมจากของคนอื่นนะมาให้คุณแก้ไขอยู่ ใครทำงานเจ้าของกิจการร้านค้าช่วงนี้ก็ต้องขยันให้เต็มที่ให้มากนะครับเพราะว่า บางครั้งแปลว่าถูกแย่งชิงเบ็ด แบ่งส่วนตลาดไปนะจากคู่ค้านะคู่แข่งของคุณนั่นแหละครับการค้าขายช่วงนี้พยายาม รักษาฐานลูกค้าเดิมให้ดีนะเอาใจลูกค้าประจำของคุณไว้นะครับ แล้วก็ลาภผลรายพิเศษจากการทำงานในช่วงครึ่งเดือนหลังนะถือว่ามีอยู่นะครับ ก็ยังคงมี เพียงแต่การงานรู้สึกว่าจะเหน็ดเหนื่อยนิดนึงนะแค่นั้นแหละครับ การทำงานภาพรวมๆเนี่ย ผู้บังคับบัญชาหัวหน้าเจ้านายนะครับ ในเดือนนี้ก็ถือว่าช่วยคุณปกตินะครับ เพียงแต่บางช่วงบางเวลาต้องสื่อสารให้ชัดเจนนะครับ ช่วงที่ สี่ถึงห้า กุมภาพันธ์ในช่วงนี้คุณมัก มีเรื่องให้เดือดเนื้อร้อนใจนะเรื่องของการทำงานนะครับ ผู้ใหญ่ให้โทษนะต้องบอกเตือนเช่นนี้นะครับ ไม่เหมาะสำหรับการเสนอโปรเจกต์โครงการสำคัญสำคัญนะครับ แปดถึงเก้า กุมภาพันธ์ครับ ช่วงนี้เช่นเดียวกันครับ การสื่อสารมักจะ ถูกเบียดเบียนถูกเลื่อนลอย ถูกล่าช้าไปนะการทำงานช่วงนี้อุปสรรคจะเยอะนะครับ เลี่ยงการเดินทางไกลในช่วงนี้ด้วยนะครับ ที่เหลือการงานช่วงปลายเดือนก็ต้องขยันให้เต็มที่นั่นแหละครับ แล้วก็เรื่องของงานใหม่ธุรกิจใหม่นะโปรเจกต์โครงการใหม่ๆท่านไหนที่ว่างงานอยู่ก็ดูด้วยนะครับ ตลอดเดือนนี้ดาวพระพฤหัสบดีฟื้นเต็มกำลังแล้วนะครับ ก็มีโอกาสนะครับงานแต่ ขั้นต้นเนี่ยอาจจะเป็นงานที่มีการแข่งขันสูงอยู่นะครับท่านไหนที่ว่างงานลอง ลองเสนออยู่ลอง ยื่นดูนะครับ สมัครดู แนะนำให้สมัครในช่วงวันที่ หนึ่งถึงสิบสาม กุมภาพันธ์ครับ ช่วงครึ่งเดือนหลังมักจะอุปสรรคเยอะหรือว่ามีคู่แข่งเยอะหรือว่าได้ งานที่ไม่ถูกใจในระยะต้นนะครับ แต่ระยะยาวก็ถือว่าดีครับ เพราะว่าพระฤหัสบดีกลับมาฟื้นราชาโชคแล้วนะครับท่านไหนว่างงานมีโอกาสได้รับงานให้ทำด้วยนะครับ ขยันให้เต็มที่นะครับ คุณผ่านไปได้แน่นอนครับ ดวงการเงิน ชาวลัคนาราศีพิจิกครับ มีดาวพระพฤหัสบดีครับเป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะเรื่องของการเงินรายได้แล้วก็ทรัพย์สินนะครับ ซึ่งตลอดเดือนนี้ดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยก็จรเต็มกำลังแล้วครับ โคจรปกติแล้วนะครับหรือว่าดวงราชาโชคด้วยนะครับ รายได้ดีต่อเนื่องอย่างแน่นอนนะครับ ตกอยู่เดือนอริคืออาจจะได้ยากนิดหนึ่งนะครับ ใครค้าขายเจ้าของกิจการร้านค้านะครับ พยายามขายเป็นเงินสดนะครับ ขายเป็นเงินเชื่อ เบื่อทวง เบื่อตัวเรื่องของธุรกิจด้วยนะมันจะบริหารจัดการยากหรือว่า กระทบเรื่องของสภาพคล่องในระยะยาวนะครับ แต่รายได้ถือว่าดีดีกลับมาฟื้นแล้วนะครับ ก็ต้องระมัดระวังรายจ่ายบางส่วนนะครับ แล้วก็ดาวพระศุกร์ในตลอดทั้งเดือนถือว่าตำแหน่งเข้มแข็งมากๆนะครับ การเงินของคุณถือว่าคล่องตัวดีตลอดทั้งเดือน รายได้กลับมาฟื้นนะครับ รายจ่ายควบคุมได้ก็ไม่มีปัญหาแต่อย่างใดนั่นแหละครับ ถือว่าวางแผนให้ดีนะคุณมีเงินเหลือกินเหลือเก็บเป็นทรัพย์สินที่มั่นคงได้เลยนะครับ ส่วนโชคลาภการเงินทางด้านการลงทุนครับ ตลอดทั้งเดือนก็ถือว่าดีนะครับ เพราะว่าดาวพระพุธกลับมาฟื้นแล้วนะครับ ช่วงที่ หนึ่งถึงสิบสาม กุมภาพันธ์ก็ถือว่าปกติยังทรงตัวอยู่ แล้วก็โชคลาภการเงินด้านการลงทุนจะดีอีกครั้งในช่วงวันที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์นะครับ จนถึง สอง มีนาคมเลย ช่วงนี้ใครเป็นนักลงทุนนักเทรดในช่วงนี้ ทำเงินได้ดีนะครับ ก็ต้อง ดูแลเรื่องของสภาพคล่องแล้วก็ดูประเมินความเสี่ยงอีกครั้งนะครับ คุณ มีโชคลาภการเงินที่ดีแล้วก็บริหารจัดการได้นะครับ มีทรัพย์สินได้แน่นอนนะครับ ดวงความรัก ชาวลัคนาราศีพิจิกครับ คุณมีดาวพระศุกร์ครับเป็นดาวเจ้าเรือนปัตตนินะครับเรื่องของคู่ครองแล้วก็คนรัก ซึ่งในเดือนนี้ก็ย้ายราศีอยู่หนึ่งครั้งนะครับ ช่วงต้นช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบสาม ถึงสิบสอง กุมภาพันธ์นะครับช่วงนี้ใครที่มีครอบครัวมีแฟนมีคนรักอยู่แล้วนะ ความรักดีมากๆนะครับความรัก สุขสดชื่นนะต้องพูดอย่างนี้นะครับ อยู่ที่เรื่องการเงินด้วยนะมีเกณฑ์สนับสนุนช่วยเหลือการเงิน ให้กันและกันหรือว่าดวงสมพงษ์ส่งเสริมกันทำมาหาเงินด้วยกันนะครับชาวพิจิกเนี่ยเอาใจแฟนให้มากเลยนะครับมีเกณฑ์พร้อมเปย์พร้อมโอนให้กับคุณแบบพิเศษพิเศษด้วยนะครับเดือนแห่งความรักด้วยนะ แล้วก็ต่อมาครับสิบสามกุมภาพันธ์จนถึงสิ้นเดือนเลยนะครับช่วงนี้ดาวพระศุกร์จรย้ายราศีอีกครั้งนะครับยกเข้ามาสถิตอยู่ที่เรือนศาสตร์ชะนะยังเป็นเทวีโชคอยู่นะความรักยังคงดีต่อเนื่องครับ ช่วงนี้ความรักมีการสื่อสาร มีการให้กำลังใจกันที่มากขึ้นรวมทั้งเรื่องดวง มีโชคลาภให้กันและกันนะครับถ้ามีการเดินทางร่วมกันเนี่ยมักจะส่งเสริมดวงชะตาด้านการเงินและก็โชคลาภให้กับคุณด้วยนะครับ ถือว่าความรักดีมากๆที่สุดในสิบสองราศีเลยนะครับสำหรับชาวลัคนาราศีพิจิกครับ ส่วนชาวพิจิกท่านที่ยังโสดนะครับดูที่ดาวรักใหม่ประกอบช่วงนี้ดาวพระพฤหัสบดีเนี่ยฟื้นแล้วนะครับราชาโชคเดินหน้าเต็มกำลังแล้วก็พระศุกร์ก็ยังหวานชื่นให้กับคุณอยู่นะช่วงนี้ชาวพิจิกท่านที่ยังโสดจะมีเสน่ห์มากๆนะครับโดยช่วงวันที่หนึ่งถึงสิบสองกุมภาพันธ์เนี่ย ต้องบอกว่าพบเจอกับคนที่ถูกใจหรือว่ามีหลักฐานฐานะการเงินที่ดีพอสมควรนะครับเปิดใจคุยกันได้นะครับความเห็นไปด้วยกันได้เรื่องของ การ หารายได้หรือว่าทัศนคติด้านการจับจ่ายใช้สอยการเงินนะครับ แล้วก็ช่วงวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์จนถึงสิ้นเดือนช่วงนี้ก็ถือว่ามีเกณฑ์สูงเช่นเดียวกันนะครับพบเจอ จากการทำงานคนที่ถูกใจเนี่ยติดต่อ ประสานงานหรือว่าการทำงานเนี่ยครับบางครั้งเพื่อนแนะนำให้รู้จักกันบางครั้งเป็นเพื่อนกันเองนี่แหละครับลองคุยกันได้เช่นเดียวกันนะครับเข้ามาแล้วก็ส่งเสริมการงานกันดีนะครับ แล้วก็ดาวรักใหม่ภาพรวมฟื้นแล้วแล้วก็ ยังตกอยู่ที่เรือนอริก็แปลว่าจะต้องดูใจกันสักระยะหนึ่งนะครับท่านที่ยังโสดถือว่าความรักก็ถือว่าดีนะครับช่วงนี้เสน่ห์มีเป็นของคุณครับคุณจะได้เป็นผู้เลือกแล้วครับ สำหรับท่านผู้ชมท่านใดที่ต้องการดูดวงรายปีนะภาพกว้างๆของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อวางแผนการใช้ชีวิตนะครับการงานการเงินนะครับแล้วก็วางแผนเรื่องของฤกษ์งามยามดีเรื่องของทรัพย์สินนะครับ ซื้อบ้านซื้อรถช่วงเวลาไหนดีช่วงเวลาไหนควรระมัดระวังภาพกว้างๆรายปีนั้นผมได้ทำคลิปไว้ให้แล้วนะครับของแต่ละลัคนาราศี เชิญชมได้เลยนะครับ ดวงโชคลาภ ชาวลัคนาราศีพิจิกครับ คุณมีดาวพระพุธเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะเรื่องของโชคลาภแบบฟลุกๆโชคลาภแบบลาภลอย แล้วก็โชคลาภที่ผู้อื่นหยิบยื่นให้นะครับ เดือนนี้ก็ย้ายราศีอยู่หนึ่งครั้งแบ่งเป็นสองช่วงนะ ช่วงต้นเนี่ยช่วงที่หนึ่งถึงสิบสามกุมภาพันธ์ ช่วงนี้ดาวพระพุธยกเข้ามาสถิตอยู่ที่เรือนศาสตร์ชาตินะครับ ฉะนั้นช่วงนี้เนี่ยเลขนำโชคหรือเลขเสริมดวงของคุณ ก็คือเลขเกี่ยวกับพี่น้องของคุณ เลขเกี่ยวกับการติดต่อสื่อสารของคุณ เลขท้ายเบอร์โทรศัพท์ของคุณ หรือเลขเจ็ดครับ ต่อมาช่วงวันที่สิบสี่กุมภาพันธ์จนถึงสิ้นเดือนครับ ช่วงนี้ดาวพระพุธย้ายราศีอีกครั้งครับ ยกเข้ามาสถิตเทวีโชคนะครับ อยู่ที่เรือนพันธุ ฉะนั้นช่วงนี้เลขนำโชคหรือเลขเสริมดวงของคุณเนี่ยก็คือเลขเกี่ยวกับบ้าน ทะเบียนบ้าน แล้วก็เลขเกี่ยวกับรถ ทะเบียนรถของคุณล่ะครับ หรือเลขแปดครับ ส่วนดาวที่ให้คุณธนโชควาสนานะครับ ในเดือนกุมภาพันธ์ ช่วงครึ่งเดือนแรกเนี่ยดาวเด่นคือดาวพระจันทร์หรือเลขสอง ดาวรองคือดาวมฤตยูหรือเลขศูนย์ครับ ช่วงครึ่งเดือนหลังนะครับ ดาวให้คุณธนโชควาสนาเนี่ยดาวเด่นคือดาวพระเกตหรือเลขเก้า ดาวรองคือดาวพระพฤหัสบดีหรือเลขห้าครับ โดยในเดือนนี้ครับหากชาวลัคนาราศีพิจิกต้องการเสริมดวงทางด้านโชคลาภครับ ในช่วงที่หนึ่งถึงสิบสามกุมภาพันธ์ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูปปางนาคปรกครับ ทำบุญเป็นจำนวนเงินที่ลงท้ายสิบบาท เลขกำลังของดาวพระเสาร์ครับ เมื่อทำบุญแล้วขอให้ท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร โดยหันหน้าไปทางทิศ ตะวันตกเฉียงใต้ครับ และการเสริมดวงทางด้านโชคลาภในช่วงวันที่สิบสี่ กุมภาพันธ์จนถึงสิ้นเดือนนะครับ ควรไปกราบสักการะขอพรจากพระพุทธรูป ปางป่าเลไลครับ ทำบุญเป็นจำนวนเงินที่ลงท้ายสิบสองบาท เลขกำลังของดาวพระราหูครับ เมื่อทำบุญแล้วขอให้ท่านกรวดน้ำอุทิศส่วนกุศลให้กับเจ้ากรรมนายเวร โดยหันหน้าไปทางทิศ ตะวันตกเฉียงเหนือครับ
ท้ายคลิปนี้กับผมขอกราบขอบพระคุณกัลยาณมิตรทุกท่านที่ร่วมรับฟังครับ ขออำนวยอวยพรให้ทุกท่านโชคดีมีชัย ถึงพร้อมด้วยอายุวรรณะสุขะพละด้วยเทอญ ขอบพระคุณครับ